คือวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะได้เจอในเรื่องของทั้งแบบเทคนิคการขาย และก็รวมทั้งการเป็น Influencer ก็คือนอกจากที่จะได้เรียนในด้านการเป็น Influencer แล้ว เรียนในด้านการขายอสังหาแล้ว รู้เรื่องต่างๆ แล้วเทคนิค เอ ไอ หรืออะไรต่างๆ มากกว่านั้นคือแอมมีแบรนด์สินค้าให้คุณรีวิว อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเรื่องของอาชีพอีกหนึ่งอาชีพละ ที่จะเป็น Influencer ในเรื่องของด้านอสังหาที่เราคิดกันตั้งแต่แรกแกจะบอกว่ามันมีความพิเศษตรงนี้ว่า ถ้าคุณทำได้แอมมีแอมมี Product เยอะมากค่ะในมือ
ตบมือสิครับรออะไร
ใช่ค่ะ ใครจะเข้า candidate แล้วก็จะสามารถ
อ่า
make money จากตรงนี้ได้ด้วย ไม่ใช่แค่อสังหาค่ะ แต่เป็นทุกชิ้นในบ้านที่คุณสามารถจะขายแล้วก็รีวิวได้
คือการขายบ้านเนี่ยมันก็เป็นเรื่องหนึ่งแต่อย่าลืมนะครับมันมีสิ่งที่ขายพร้อมกับบ้านได้ มันคืออสังหาเหมือนกันนึกออกไหมครับอย่างเช่นสีอ่าอย่างเช่นระบบไฟเฟอร์นิเจอร์มีอะไรอีกเยอะมันไม่ได้มีแค่นี้ผมอยากจะชวนทุกคนอ่ะจับชิ้นเล็กๆหลายๆชิ้นมารวมกันปุ๊บเนี่ยมันเหมือนจิ๊กซอว์
ใช่ค่ะ ใช่ มันมีมูลค่า ใช่
คือเมื่อไหร่ที่เรามีจิ๊กซอว์แล้วเราเราสามารถทำให้มันเต็มภาพได้ เฮ้ยวันนั้นเนี่ยอย่าพูดถึงเรื่องเงินเลยอันนี้คือสิ่งที่ผมอ่ะเห็นภาพนั้นแล้วนะแต่ว่าแต่ตอนนี้ผมเข้าใจว่าทุกคนยังไม่ได้เห็นภาพอยู่ในหัวผมหรอกแต่เดี๋ยวจะพยายามค่อยๆเล่าให้ฟังว่าภาพนั้นเป็นยังไง
ค่อยๆเผยจิ๊กซอว์ทีละชิ้นทีละชิ้นคือพี่นัทกับแอมคุยกันเรื่องเรื่องโครงเรื่องโปรเจกต์เนี้ยนะคะ โปรเจกต์ที่เกิดขึ้นในวันเนี้ยว่ามันมันทำอะไรได้มากกว่าที่จะเป็นแบบว่า sales agent หรือเป็นอะไรซึ่งเมืองนอกเขาแบบมีแล้ว และที่เมืองไทยเรายังไม่ได้มีการทำแบบนี้ และรวมทั้ง Influencer เนี่ยเขาพูดกันไปทุกวงการแล้วอาหารเอ่ยอะไรเอ่ยแต่อสังหามันยังไม่มี และนี่คือสิ่งที่พวกคุณจะได้เป็นรุ่นแรกในเรื่องของการที่ในเมืองไทยด้วยนะ เรายังไม่มีเรื่องนี้เลยนะ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นรุ่นแรกของประเทศไทยที่จะทำในเรื่องของเป็น Influencer
ตบมือค่ะ
ผมใช้เคล็ดวิชานี้แล้วก็ประสบความสำเร็จมาตลอดชีวิตนี้เป็นสิ่งที่ผมการันตีแน่ๆว่าถ้าเราใช้เคล็ดวิชานี้ในการดำรงชีวิต ทุกๆคนจะประสบความสำเร็จแน่นอนนะครับ เริ่มต้นด้วยเคล็ดวิชาที่หนึ่งนะครับผม รู้ในสิ่งที่คนอื่น ไม่รู้วันนี้เรามาเรียนเรื่องของอะไรครับ
เอ ไอ
เรามาเรียนเรื่องของ เอ ไอ เรามาเรียนของ Influencer
Influencer
ซึ่งซึ่งมีคนรู้ไหมมีคนรู้เยอะไหม
ไม่เยอะ
อ่าเพราะฉะนั้นนี่คือหนึ่งแห่งความสำเร็จแล้วนะครับ ที่พวกเราได้ณตอนนี้คือรู้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่รู้แล้วในสองวันนี้นะครับสองทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราทำในสิ่งที่คนอื่นไม่ทำนั่นหมายความว่าอะไรครับเราจะไร้คู่แข่งหรือเราอาจจะมีคู่แข่งน้อยโอกาสประสบความสำเร็จก็จะมีถูกไหมครับยอมรับทุกโอกาสที่เข้ามาเหมือนทุกคนในที่นี้ครับที่ทุกคนยอมรับโอกาสที่ผมสื่อสารเข้าไปพบว่าเอ้ยเราจะจัดคอร์สนี้ทุกคนรีบคว้าโอกาสนั้นทีนี้สุดท้ายครับทำสิ่งที่เป็นไปได้ยากให้เป็นไปได้ครับสี่ข้อนี้ผมใช้มาทั้งชีวิตเลยแล้วมันเป็นสี่ข้อที่ไม่ว่าผมจะบอกใครผมกล้าการันตีความสำเร็จถ้าคุณทำสี่ข้อนี้ได้สำเร็จแน่นอนแล้วทราบไหมครับว่าสี่ข้อนี้มันมีแก่นของมันอีกแก่นของมันคือตัวสีแดงลองอ่านดูนะครับคนอื่นไม่รู้คนอื่นไม่ทำทุกโอกาสเป็นไปได้นี่คือเคล็ดลับในเคล็ดลับอีกคือตัวหนังสือไม่กี่ตัวครับแต่มันสามารถบรรยายให้เรารู้ว่าเนี่ยถ้าทำแบบนี้มันใช่แล้วมันใช่จริงๆตลอดการทำงานสามสิบปีของผมนะผมใช้แค่สี่ประโยคนี้เองและอีกหนึ่งเคล็ดลับเคล็ดลับภายในก็คือคนอื่นไม่รู้คนอื่นไม่ทำทุกโอกาสเป็นไปได้ถ้าใครเคยดูแมสยูนิคอร์นมีใครเคยดูไหมแมสสงครามส่งด่วน
ใน Netflix ที่เพิ่งมา
เคยได้ยินชื่อนี้ใน ใน
ถ้าใครยังไม่เคยดูแนะนำให้ไปดูนะเพราะมันใช้สี่คำนี้ทั้งหมดเลยในหนังเรื่องนั้นทั้งเรื่องใช้สี่คำนี้หมดเลยให้ไปดูแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้สี่คำเนี้ยพอมันถอดออกมาแล้วจริงๆอ่ะมันมันเป็นยังไงซึ่งผมอ่ะเรียนรู้กับสี่คำเนี้ยมาสามสิบปีแล้วแล้วทุกอย่างที่ทำอ่ะประสบความสำเร็จจริงๆถ้าเราสามารถทำได้ครบทั้งสี่ประโยคนี้นะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้เลยนะครับอ่าคลาสนี้อย่างที่บอกนะครับ Realtor Agent Influencer คอร์สนี้เหมาะกับใครครับเหมาะกับนายหน้าอสังหาที่อยากจะสร้างคอนเทนต์ด้วยตัวเองคือนายหน้ามีหลายคนเลยนะที่แบบทำคอนเทนต์ด้วยตัวเองไม่ได้นึกออกไหมทำสูงสุดก็คือแค่ไปถ่ายรูปแล้วก็ลงเพจถ่ายรูปแล้วลงเพจมันง่ายไปไหมในยุคสมัยนี้ใช่ไหมมันง่ายไปเพราะฉะนั้นความง่ายอ่ะมันทำให้เกิด
นะ
Red Ocean ทุกคนทำเหมือนกันหมดกลายเป็นแพลตฟอร์มเหมือนกันหมดเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องแตกต่างนะเราจะต้องสร้างคอนเทนต์ที่เป็นภาพเคลื่อนไหวให้ได้นะครับเราถึงต้องมาเรียนในในวันนี้ในสองวันนี้นะครับผม Agent ที่อยากจะพัฒนาบุคลิกภาพให้ประทับใจลูกค้าเราเป็น Agent เนี่ยตอนที่เราไปเจอลูกค้าเนี่ยสำคัญไหมครับวันที่เราไปเจอครั้งแรก คุณรู้ไหมว่าการขายที่ประสบความสำเร็จเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมาจาก first impression จริงไหม อ่าเพราะฉะนั้นบุคลิกภาพสำคัญมาก โดยเฉพาะ Agent อ่ะ Agent อ่ะเป็นตัวแทนขายของโครงการอยู่แล้ว ทุกคนอ่ะให้ความเชื่อมั่นอยู่แล้ว แต่มันจะดีไหมถ้าบุคลิกภาพเราดี เราคุยกับเขาแบบเนี้ยแบบเนี้ยเหมือนที่คุยกับทุกคนเนี่ยทำให้เขา trusting เราได้อ่านะครับ มันจะทำให้เราอ่ะไปอยู่ในใจลูกค้า เมื่อเมื่อมี first impression เรา impact เขานะครับ เราเข้าไปอยู่ในใจเขาได้ โอกาสขายตอนนั้นก็เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ซึ่งในประสบการณ์ที่ผมทำมาเนี่ย การเจอกันครั้งแรกสำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกเฮ้ยบางคนไปสายบ้างไอ้โน่นมั่งไอ้นี่มั่ง ซึ่งผมเนี่ยทั้งชีวิตผมเลยไม่เคยไปสายกับลูกค้าแม้แต่ครั้งเดียว นี่คือด้วยความสัตย์จริง ผมจะไปก่อนลูกค้าอย่างน้อยนะครับ ครึ่งชั่วโมง แต่โดยส่วนใหญ่ไปก่อนหนึ่งชั่วโมง ไปเพื่ออะไร ไปเพื่อเช็คสถานที่ ผมต้องนั่งตรงไหน ลูกค้าต้องนั่งตรงไหน นึกออกไหม มันไม่ได้อยู่ๆเราไปเจอลูกค้าแล้วแบบ เฮ้ย เราแค่เจอนะ เรายังต้องพิจารณาองค์รวมภาพรวมว่าเราจะเจอเขาแบบไหน เราจะคุยเขายังไง เพราะฉะนั้นผมก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็ถ้าเกิดเราเป็นอย่างนี้ เราอยู่ในใจเขาการขายไม่ใช่เรื่องยาก ก็ถ้าเกิดใครที่เป็นอยากจะเป็น Influencer นะครับ หรือเป็น Influencer อยู่แล้ว แต่อยากทำงานด้านอสังหาด้วย ผมว่าคอร์สนี้เหมาะมากๆ ต้องบอกว่า Influencer ในบ้านเรา ผมว่าเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแม่ค้าออนไลน์ เกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็จะเป็นอย่างเช่นไลฟ์สดขายของ น้อยมากนะที่จะเป็นขายในสายอสังหาจริงๆ ผมมองว่ามีแค่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรามีความรู้ทางด้านนี้นะครับ เราอยู่ใน Blue Ocean นะนะครับ เราอยู่ใน Blue Ocean เมื่อเราอยู่ใน Blue Ocean เราทำอะไรนิดๆหน่อยๆดังได้ไม่ยากนะ สังเกตไหมครับว่าคนที่เป็น Influencer ใน TikTok ดังจากอะไร ดังจากเรื่องง่ายๆ แล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครทำใช่ไหมครับ นี่เหมือนกัน มันอาจจะเป็นช่องทางที่จะทำให้เราดังในโลกโซเชียลมีเดียได้ไม่ยากนะครับ คนทั่วไปที่อยากเริ่มต้นเป็น Influencer อันนี้มันก็สามารถจะเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย การทำ storyboard storyboard โน่นนี่นั่น การวาง การทำ hook การทำโน่นนี่นั่น เดี๋ยวจะไปถึงเรียนรู้เรื่องนี้กัน แล้วก็ผู้ที่ทำงานประจำแต่อยากมีรายได้เสริม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าในยุคสมัยนี้นะ คนหนึ่งหนึ่งอาชีพไม่ได้แล้ว <laughs> ไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นทุกคนน่ะจำเป็นต้องมีรายได้เสริม สิ่งที่ผู้เรียนจะได้รับ อ่า แรก ๆ เลย ทุกคนจะได้เข้ามาเป็น creator ในสายงาน เอ็ม ซี เอ็น ของบริษัท มีใครรู้จัก เอ็ม ซี เอ็น บ้างครับ เอ็ม ซี เอ็น ย่อมาจาก Multi Channel Network เขาเรียกว่าเป็นสังกัดนะเรามีสังกัด ทุกคนที่เรียนทุกคนถ้าใครอยากจะเข้าร่วม เอ็ม ซี เอ็น ก็คือเข้าสังกัดของบริษัท บริษัทก็จะส่งงานรีวิวบ้าน รีวิวโน่นรีวิวนี่ มาให้ทุกคนที่อยู่ในสังกัด ในนี้ถ้าเกิดใครมีแววดีๆนะทำเสร็จได้เงิน เก่งจริงได้ตังค์นะครับ แล้วก็อันที่สองรับรายได้จากการเป็น Influencer สายอสังหา ซึ่งเวลาเราเก่งแล้วอ่ะเราสามารถที่จะไปรับรีวิวบ้านให้กับลูกค้าได้ อันนี้ก็เป็นรายได้อีกหนึ่งทางนะครับผม วันนี้ผมเข้าใจนะว่าทุกคนเวลาเรียนไปแล้วอ่ะผ่านไปสักวันสองวัน เราอาจจะลืมเนื้อหาเนาะผมก็เลยตั้งใจถ่ายวิดีโอนี้ชุดนี้เอาไว้นะครับ และเดี๋ยวผมจะเอาวิดีโอที่เราถ่ายทั้งหมดเนี่ยครับ มาทำเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งผมสร้างแอปพลิเคชันสร้างระบบไว้เรียบร้อยหมดแล้ว และเดี๋ยวทุกคนจะได้เข้าไปเรียนย้อนหลังได้อย่างที่แบบไม่มีจำกัดนะครับ ซึ่งอย่างที่บอกครับว่าผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งอ่ะผมอ่านแล้วผมจำไม่ได้หรอก เหมือนกันครับฉันใดฉันนั้น เวลาเรามาฟังเข้าคอร์สเนี่ย เดี๋ยวผ่านไปสองวันเราก็ลืมสามวันเราก็จำไม่ได้ พอสี่วันปุ๊บทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะงั้นคอร์สเรียนออนไลน์นี้ทำเพื่อให้ทุกคนได้ไปทบทวนนะครับ นี่คือสิ่งที่พวกเราจะได้ มีใครรู้จักนามบัตรดิจิตอลไหมครับ ขอโทรศัพท์หนึ่งคนครับผมอ่าจริงๆแล้วได้สองอย่างนะ เป็น คิว อาร์ code ก็ได้ แล้วก็เป็นเป็น touching ก็ได้อ่ะลองดูนะครับปุ๊บอ่าขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมอ่าผมที่หัวนะครับอ่าเปิดขึ้นไหมขึ้นไหมครับ
คือจริงๆมันมันเป็นมันเป็นยุคใหม่อะค่ะคือแอมมันก็จะเป็นประเภท
ต้องเปิดเครื่องไหมเปิดเครื่องก่อน
paperless
เอาอ่าเข้าไป
ก็คือใช้กระดาษให้น้อยที่สุดนึกออกไหมคะ
อ่าโอเค
แล้วเราก็ไม่อินกับเรื่องการเก็บนามบัตรนานมากแล้วของแอมนะ
อ่าโอเค ใช่ไหม ต้องใช้
แล้วอันเนี้ยมันก็เป็นเทคโนโลยีที่เหมือนเหมือนตรงกันคือแอมก็จะฝั่งแบบไอทีแต่ก็ไม่ได้ไอทีไม่ได้ทำเองมีคนทำให้เพราะพี่นัทบอกว่า
มันบางทีเซ็นเซอร์มันอยู่
อันเนี้ยเดี๋ยวจะมีแบบว่า e-card ให้ด้วยแบบไม่ดีเลย
อ่าโอเค ใช่ใช่ อ่ะเมื่อก่อนอ่ะ เวลาเราอ่ะจะไป contact ใครถูกไหม เขาจะขอ
นามบัตร
นามบัตรเรา ซึ่งเราต้องทำไงครับ เราต้องไปปริ้นนามบัตร ทีนี้
<laughs> อ๋อ คิว อาร์ code ใช่ใช่
ใช่ก็เราก็จะมี คิว อาร์ code ให้ ก็คุณก็สแกนไปปุ๊บมันก็ขึ้นเลย พอขึ้นเสร็จปุ๊บในนั้นมีอะไรบ้างครับ มันมีข้อมูล ข้อมูลผมทั้งหมดเลยที่เราอยากจะส่งให้กับลูกค้าว่าเฮ้ยเราเป็นยังไงบ้าง ไอเนี้ยมันคือ story อย่างหนึ่งลูกค้าบอกขอนามบัตรหน่อย เราเอาขอมือถือหน่อยครับ มาปุ๊บแตะเปี้ยงข้อมูลถึง ดูยังไงฮะ ดูโปรไหม
โอ้
อ่า
แล้วก็ดูว้าวด้วย
ที่ ใช่ และที่สำคัญเราไม่ทำลายธรรมชาตินี้ด้วย ใช่ไหมเพราะว่านามบัตรหนึ่งใบมันก็ต้องมาจากไม้ใช่ไหมเพราะงั้นเราแค่มีนี้ใบนี้ใบเดียว เราก็ไม่ต้องพิมพ์นามบัตรอีกเลย หรืออาจจะพิมพ์แต่เป็น luxury สุดๆ อาจจะมีนะ แต่แต่ให้เราทำแบบดีสุดๆไปเลย อาจจะมีสักประมาณ สามสิบใบห้าสิบใบที่แบบ เอาไว้ให้สำหรับคนพิเศษ เอาทำร้อยใบนั่นนะให้สำหรับคนพิเศษเท่านั้น แต่ทั่วไปก็เราก็ใช้นามบัตรแบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ยทุกคนจะได้นามบัตรแบบนี้นะครับ เป็น e-agent card นะครับ เดี๋ยวทุกคนจะได้ระบบนี้ไปใช้ พวกนี้มันเป็นระบบซึ่งทางบริษัทผมพัฒนาแอปพลิเคชันเหล่านี้อยู่แล้ว แล้วก็ใช้ระบบนี้มาเพื่อที่จะทำให้พวกเราสะดวกขึ้นง่ายขึ้น นี่เป็นแค่น้ำจิ้ม นะครับ นี่เป็นแค่น้ำจิ้มเนาะใครที่มาในนี้ครับจะได้เข้าร่วมเข้าร่วมกลุ่ม Line Real Estate Creator Club คือเดี๋ยวหลังจากนี้ครับเราจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่พวกเราจะต้องมีการติดต่อสื่อสารซึ่งกันและกันนะครับ ไม่ใช่ว่าเรียนจบกันไปแล้ว เราก็แยกย้ายถูกไหมครับ ซึ่งผมว่ามันมันขาดทุนเราอะเราใช่ไหมเราอุตส่าห์เสียเวลามา เราควรจะต้องมีสถานที่สถานที่หนึ่งที่เราจะต้องมีการ communicate กันได้นะครับ เอาง่ายๆครับ เราสามารถ conference กันได้ มีอะไรพูดคุยกันโน่นนี่นั่นได้หมดเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีกลุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้เข้าหลังจากน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับหรืออาจจะเป็นท้ายๆคอร์สของวันนี้นะครับผมพอยังครับพอยังได้
พรุ่งนี้ตอนเลิก
ยังค่ะ
ยังอีกเหรอเอาอีกเหรอฮะ อ่ะโอเค
เนี่ย
สิทธิ์ในการใช้ เอ ไอ Agentic Real Estate ฟรีๆมีใครรู้จัก คำว่า Agentic บ้างครับ ส่วนใหญ่เราจะรู้จัก เอ ไอ ที่เป็น Generate เอ ไอ ถูกไหมอ่า
อันนี้เป็นตอบคำถามสำหรับ Agent โดยเฉพาะ
เหมือนที่ผมเมื่อกี้ที่ผมช่วยดูเห็นไหมว่าเราสามารถพูดคุยกับมันได้เลย มันก็สามารถตอบคำถามให้แต่ เอ ไอ ตัวนี้มันไม่ใช่ เอ ไอ แบบที่เราเห็น เอ ไอ ตัวนี้เป็น เอ ไอ ของบริษัทผมเอง คิดค้นพัฒนาเพื่ออสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะเท่านั้น ซึ่ง ผมไม่กล้าพูดเลย แต่ผมยังไม่เคยเห็นนะ ในประเทศนี้ ที่จะมีใครมี เอ ไอ ทางด้านอสังหาริมทรัพย์เป็นของตัวเอง คาดว่าน่าจะเป็นผม
นี่ แล้วเราก็เป็นรุ่นแรกที่ได้เรียนอันนี้ค่ะ
ที่เดียวที่เดียวอ่า
พอยังครับ
ยัง
ยังอีกเหรอ
ตายละพวกเธองกกันมากเลยนะ
ได้อีกประมาณ สาม สองหรือสามอ่ะ
นี่คุ้มไหมคุ้มนะนี่แค่นี้คุ้มมาก
เออ
สิทธิ์การใช้งาน Canva ฟรีหนึ่งปีครับ ให้กับทุกคนเลย เอาไว้ใช้สำหรับแชร์งงแชร์งานโน่นนี่นั่น ใครมีไอเดียก็ใส่เข้าไปโน่นนี่นั่น คนเพื่อนอื่นๆ ก็จะสามารถเข้ามาเห็นว่าเฮ้ยมีไอเดียอย่างนี้ สามารถเอาไป copy หรือเอาไปใช้ในกลุ่มของพวกเราได้นะครับ ให้ใช้ฟรีๆหนึ่งปี